เดี๋ยวให้น้องนิวถ่ายอันนี้ให้ อุณหภูมิสุดวันนี้11บรรยากาศยามเช้า เขาใหญ่
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณิปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขา
ปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุรามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมา
ติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส กางเต็นท์ลำตะคองมั่งที่กล้วยไม้มั่งผ่านไปที่ กางเต็นท์กล้วยไม้ กล้วยไม้เคยไปหลายๆครั้งเอานะ ที่พระองค์ทรงชนะพญามารใต้ต้นศรีมหาโพธิ์นะครับเอาความชนะนั้นสำเร็จนั้นให้มาเป็นความสำเร็จของญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย นะโมตัสสะภะคะวะนาจิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยมัง จิตตคาตมติหัตถสุธานุมานะโอขออภัยนะ เอา ขอมานะชยันโตโพธิยามูเลสากยานังนันทิวัต เอวังตวังวิชโยโหหิชยานสุชยมังคะปุณะ ปัทวิโปคะเลอภิเสเกสาภพุทธานัง โมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุ สุมหุตโตจะสุยินทังพระมจาริสุปทาคินังกายกัมมังวาจากัมมังปทา คินังมโนกัมมังปณิติเตปทาคินาปทาคินานิกาตวารณพัน ปาทาคิเนชยันโตโพธิยามูเลสากยานังนันทิวัตโน ทิชยานสุชยมังคะเลอปลาจิตบันรังเกสีเสปทวิโปคะเล สัพพพุทธานังอาคาปโตภโมทติสุนาคาตังเจ้างอเนี่ย172 รูปปีนี้นะ172 รูป ปฏิบัติถวายให้พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว นะรัชกาลที่9นะสมเด็จ นะพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลเดชมหาราชบรมราชบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เป็นมงคลแต่เช้าได้ทำบุญกันนะ อันนี้ต้องขออนุโมทนาท่านผู้อำนวยการแล้วก็ท่านหัวหน้าอุทยานชาติ นะเราก็มาทุกปีโยมนะแต่มา อาจจะก็สงสัยว่าเอ๊ะพระนี่มาจากไหนกันนะ มาจากทั่วสารทิศโยม มาในเสร็จ แล้วก็เปิดปีนี้เลยนะสอนระดับปริญญาตรีโทเอก นะเป็นวิทยาเขตของ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อาตมาจบปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬา สาขานี้ แต่ว่าเรียนที่เมืองไทยเนี่ย7 ปีครึ่งไปทำต้องใช้เวลาเรียน7 ปีครึ่ง ก็เลยนึกถึงคุณ เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมณีสมเด็จธงชัยท่านบอกให้สร้าง ตอนนี้กำลังเก็บงาน ใช้เงินไปแล้ว40 กว่าล้านนะ สี่วันนี้ไอโอมเนี่ยใส่บาตรตบ้านพระเนี่ย ใส่บาตรทุกวันต่อมาให้วันละ20 บาท20 บาท มาใช่ไหมโยมอ๋อปีแล้วมาเป็นประธานจุดธูปเทียนอาโยมประเคนนั่นเลยประเคนท่านพันตำรวจโทพระสวรรค์เลยนะครับ ทุกคนบนมือนะสาธุ ร้อยนะเอาที่เราย่ามโยมนะสาธุจ้ะ อาจจะโยมนั่งนะแล้วก็มีน้ำไม่โยมชาริวหาปุลาปริปุเรนติสาคลัง ทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปจิตังตุมหังคิปเมวัสมิจันโต ตุเลนตุสังกปาจันโตปนรสปัจจัยใส่องค์หน้านะ โมทนานะสาธุสาธุมากนะ โอ้สาธุนะ ใส่นะ ปัจจัยใส่องค์หน้านะ ปัจจัยใส่องค์หน้า โอ้ปีนี้ญาติโยมมากกว่าปีที่แล้วถึง2 เท่านะ สังเกตดูปีนี้โยมใส่กันมาก นะใส่เลยนะสาธุ การได้ใส่พระสงฆ์เป็นบุญอย่างยิ่ง เป็นบุญอย่างยิ่งนะ ของแห้งเนี่ยพระสงฆ์ท่านจะได้เป็นเสบียงกลาง เอาไปที่อินเดียโยม ขอโมทนาสาธุปัจจัยใส่ หลวงพ่อ อยู่หลัง โมทนานะสาธุสาธุ ใกล้ๆนะ สาธุสาธุ พระสงฆ์ทั้งหมดนี้ล้วนแต่เป็นลูกศิษย์ของสมเด็จพระพุทธาจารย์ ซึ่งมีเครือข่ายอยู่ประมาณ 40,000 กว่ารูป ที่อยู่ทั่วประเทศไทย ประมาณ 30,000 กว่ารูป ที่ผ่านการอบรมไปแล้ว เป็นเจ้าอาวาสเป็นเจ้าคณะผู้ปกครองเจ้าคณะอำเภอเจ้าจังหวัดก็มีเจ้าภาพก็มี
ที่ผ่านจากการเดินธุดงค์ ของ พระมูลนิธิธุดงค์ศูนย์ร้อย
แล้ว
มาจากที่ไหนกันคะเนี่ย
กาฬสินธุ์ค่ะ
โอ้ <laughs> มาบ่อยไหมคะ
มาทุกปีค่ะ
มาทุกปีเลยเนาะเคยเจออย่างนี้ไหมคะที่ใส่บาตรเนี่ย
ทุกปีค่ะ
โอเค มากันกี่คนคะเนี่ย
17 คน
โอ้โห17 คน
ครอบครัวใหญ่
ครอบครัวใหญ่ญาติพี่น้องกันเลยแหละค่ะโอ้โห ครัวคุณอะไรคะเนี่ย
คุณรจนาค่ะ
อ๋อจ้ะ
1 บาทนะโยมนะปัจจัยเต็มไปแล้ว1 บาท ถ่ายออกมาแล้วนะโมทนาสาธุ
สาธุสาธุ
อายุวโนสุขังพลังนะ
พ่อก็เหมือนกัน
อายุวโนสุขังพลังนะ อายุวโนสุขังพลังนะครับอยู่เย็นเป็นสุข วโนสุขังพลังนะ อายุวโนสุขังพลัง ปีใหม่นะ 59อายุวโนสุขังพลัง
เป็นเศรษฐีเรื่อยๆ สาธุสาธุ
นี่พระคุณเจ้าไม่เอาอายุยืนนานๆ
พุทธังรวยธรรมังรวยทำอะไรก็ขอให้รวยรวยยิ่งขึ้นไปรวยแล้วก็รวยเรื่อยอีกเรื่อยๆทุกวันทุกภพทุกชาติ
อายุยืนนานๆ
รวยปีใหม่นี้นะ
แจ้งนี่ หักวาย หักวายป่ะ
ทิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุยามิ
สุราเมรยมัชฌัปปมาทฐานาโคาวินาสายา
ปริปุเรนติสาค
ชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล โดยไทยล้วนไทยรักสมัคร คีไทยรักสงบ แต่ถึงลบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครทุกที สละเลือดทุกอย่างที่ชาตินี้ เลิกประเทศไทยต้องมีใจสย โย ชัยโย ชัยโย